สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming นั่นเองนะคะ ก็วันนี้ในคลิปนี้เนี่ย เราจะมาลองเล่นโหมด Cross Server Arena กันนะคะ เหมือนแบบต่อสู้ข้ามเซิร์ฟเนาะ ข้ามเซิร์ฟของ Arena นั่นเองนะคะ ก็ไปเป็นไงบ้างมาดูกันเลยนะคะ ก็มันจะต่อสู้ได้ ห้า ครั้งนะคะ กดมาที่ Arena เลยนะ ถ้าใครเลเวลถึงนะ มันจะเปิดในโหมดนี้นั่นเองนะจำไม่ได้เหมือนกันว่าต้องเลเวลถึงเท่าไหร่นะคะ Cross Server Arena ตรงนี้เลยนะคะ ป้ายที่ ป้ายที่ ห้า นะคะ สีฟ้าๆอย่างเงี้ยมันจะมีเขียนว่า Cross Server Arena ตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บ นี่นะคะ ก็อาจจะอธิบายตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงด้านล่างนี้นะ อ่า ตรงอันแรกเนี่ยเป็นแบบของ Reward ก็คือของรางวัลที่เราได้นะคะ ไม่ว่าเราจะโจมตีเอยอะไรถึงเกณฑ์ถึงเป้าหมายที่เขากำหนดเนาะ เราก็จะได้ของตรงนี้นะคะ อ่า อันแรกก็เลย อันแรกก็จะได้เป็นทองนะคะ ทองแล้วก็มีเหรียญ arena นะ แล้วก็จะมีหินนะคะ หินที่ใช้เอาไว้อัพ rune นะ อัพ rune ของตัวเองนะคะ ต้องเลเวลถึงก่อนเนาะ ในโหมดของ rune มันจะเปิดระบบของ rune นะ อ่ะ ก็สีม่วงนี้ก็คือหินอัพ rune นะคะ อ่ะ ก็จะมีนี่เศษด้วย เศษสีทองด้วยนะ แล้วก็ของอัพเครื่องประดับอัพอาวุธอะไรอย่างนี้นะคะ มา อันที่สองเนี่ยจะเป็น อ่า แบบ ranking นะ ranking นะคะ ranking ตรงนี้นะคะ เป็นเซอร์ อ่า ถ้าเราแบบแต้มถึงอะไรถึงเนี่ย มันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะ อ่า นี่เป็นบอลสองนะคะ ก็จะได้ ถ้าเราขึ้นบอลสองมาเนี่ย ก็จะได้เป็นทอง นี่ของอัพ อ่า เครื่องอาวุธนะ แล้วนี่ของตีบวก อ่า อัพของพลังต่างๆ โปเกมอนนะคะ อ่ะ จะมีประมาณนี้ก็คือมีตั๋วด้วยนะ ถ้าเป็นแพทนะคะ แพลตินัมสองก็จะมีคูปองนะคะ แล้วก็มี rune rune แบบสุ่มนะ แบบสุ่มสีทองออกมาให้เนาะ นี่ rank สูงสุดในนี้ก็คือ rank น่าจะเป็น rank King นะคะ เนี่ย rank King นะ แล้วก็รองลงมาเป็น Master เป็น Diamond นะคะ แล้วก็เป็น Plat เป็น Gold แล้วก็ Silver แล้วก็บรอนซ์นะคะ ประมาณนี้นะสำหรับ rank แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นแบบเจ็ดวันนะคะ เจ็ดวันเนี่ย ภายในเจ็ดวันเราอยู่ rank อะไรตกอยู่ rank อะไรนะคะ แล้วก็ของมันจะนับอาทิตย์หนึ่งนะคะ ส่งให้อาทิตย์หนึ่งอ่ามันว่าวันสุดท้ายของอาทิตย์นั้นนะคะ ก็จะส่งให้เนาะ อ่า ประมาณนี้ร้านสุดท้าย สุดท้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า น่าจะเป็น rank เหมือนกันนะ rank ในการต่อสู้เนี่ย มันจะมีเพชรด้วยนะ อันนี้มีเพชรแล้วก็มีเศษ อ่า สีเศษ Legendary นะคะ เรียกสี Legendary เนาะ Universal นะคะ ก็จะเป็นเศษที่ใช้เอาไว้อัพตัว Mega เนาะ อ่า มันจะเป็นต้องใช้แล้วก็เป็นหินอัพ rune นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ อันต่อมาก็คือตรงนี้เลย Defense Defender นะคะ ก็จะเป็นแบบการจัดทีมในการป้องกันของเรานะคะ ว่าเราจะจัดแบบไหนเนาะ อันแรกเนี่ย ตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบทีมแรกนะคะ ทีมแรกทีมที่หนึ่ง อ่า ทีมที่สองก็จะเป็นด้านหน้าตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ด้านหน้าทีมหนึ่งนะ ก็ถ้าลงต่อสู้ปุ๊บเขามาสู้กับเราเนี่ย ทีมป้องกันของเราก็ทีมนี้ทีมแรกจะได้ต่อสู้นะคะ ทีมที่มีฮัตซัมตรงนี้นะ แล้วก็ทีมที่มีแกงก้า แล้วก็ลิซดอนอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นทีมที่สองในการต่อสู้นั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครปั้นแบบเฮ้ยทีมสำรองไว้เนี่ยก็สบายๆหน่อยนะ ตรงนั้นถัดมาอันที่สี่ตรงนี้เป็น ranking ranking นะคะ เราสามารถดู rank ว่าใครอยู่อันดับสูงสุด อ่า อยู่อันดับที่สองที่สาม หรือว่าอันดับของเราเนี่ยอยู่ประมาณไหนนะคะ ของพี่ก็อยู่บอนสามนะคะ สองพัน โอ้โห เยอะมากนะ ตกมา สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ตอนแรกอยู่ร้อยกว่านะ บอลร้อยกว่า บอลสามร้อยกว่าเนาะ ลงมา สองพันห้าร้อย เลยทุกคน อ่ะ ก็อันดับหนึ่ง เดี๋ยวมาสองอันดับหนึ่ง อ่ะ มีอันดับสี่เหรอ อันดับหนึ่งยังไม่มีเหรอ อันดับสี่นะทุกคน เดี๋ยวมาส่องดูนะ พลังประมาณ โอ้โห สองล้าน สองล้านสี่แสนห้าหมื่นนะคะ มาดูอันดับหนึ่งนี่ เขาใช้เป็นดาร์คไลท์นะคะ ทีมที่หนึ่งเนาะ ดาร์คไลท์ อ่า บังกิลาสนะคะ โซโลอาร์ค เมตากอสเนาะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ตัวแบบพลังจิตตัวนี้นะ แล้วก็มีลูเกีย ทีมที่สองจะใช้เป็นฮัตซัมนะคะ เดนซี่ มิวทูนะ แล้วก็เดก้า กาเบียส แล้วจะมี อ่า โฮโอ นั่นเองนะคะ อ่า ทีมแรก แปดแสนนะคะ ทีมที่สอง โอ้โห ล้านกว่านะ ล้านห้าทุกคน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับ ranking เนาะ เดี๋ยวมันจะยาวไปทุกคนบอก เอ้ย มาไหนมาแบบลองเล่นในโหมดนี้ทำไมมาพูดซะยาวอะไรประมาณนี้นะ ก็โหมด ranking ประมาณนี้ แล้วถ้าอยากดูประวัตินะคะ ว่าใครมาสู้กับเราบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็กดตรงอันสุดท้ายเลยนะคะ Battle ตรงนี้นะ กดเข้ามานี่ ตอนแรกพี่ตีไปนะคะ สาม สามคนก็ชนะหมดเนาะ อันนี้คือเขามาตีเรานะคะ ก็แพ้นะนี่ จากบอลนะคะ บอลสามเนี่ยร้อยหกสิบห้านะคะ อันดับของพี่นะ เขาตีลงไปประมาณเก้าร้อยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ลงไปเนาะ แล้วคนถัดมาเนี่ยเขามาตีคนล่าสุดเลยนะตรงนี้ อ่า จากบอล <laughs> บอลสาม เก้าร้อยเก้าสิบสี่นะคะ ก็เหลือบอลสาม สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่เลยนะ ลงมาเยอะมากๆนะคะ ไป เดี๋ยวเรามาลอง อ่า ต่อสู้กันนะ ในโหมด Cross Server Arena หรือโหมดต่อสู้ข้ามเซิร์ฟนั่นแหละนะคะ ก็นี่ ก็ตีได้ห้าครั้งต่อวันนะคะทุกคน มา เดี๋ยวเรามาเริ่มตีกันดีกว่า อ่า ตีจากคนนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราตีจาก อ่า ranking แปดร้อยเนี่ย เราก็จะไปเจอคนพลังเยอะๆ เราก็สู้ไม่ไหวนะ เราก็ตีอันต่ำๆก่อนแล้วกันนะ ต่ำๆ ต่ำๆ เราพลังเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราดูพลังเราก่อนลืมไปนะ แสนเจ็ด แสนเจ็ด ตี ตีคนนี้ได้อยู่มั้ง ไป เรามาสู้กัน ดูว่าจะไหวหรือไม่ไหวนะทุกคน ปึ๊บ จริงๆถ้าใครไม่อยากรอนานก็กดสคริปต์ตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะให้ทุกคนดูเนาะว่ามันไหวหรือไม่ไหวยังไงนะ เนี่ยไหวอยู่ เขาลงทีมสองมาแล้วนะ ถ้าทีมหนึ่งเรายังไม่แพ้เนี่ย ก็เราต่อสู้ได้ต่อเนื่องไปทีมสองเลยเนาะ ถ้าเราไม่ตายหมดอะไรประมาณนี้ ไหวอยู่นะ ตัวเรายังไม่ตายสักตัวนะ ตัวฝั่งตรงข้ามเขาทีมที่สองแล้วอะทีมหนึ่งเรายังไม่ตายเลยนะ แค่ฮัตซัมก็เลยเหลือ <laughs> ฮัตซัมตีแบบโอ้โหแรงมากนะ นี่เรียบร้อย เราชนะไป winner เนี่ย จากบอลสาม สองพันห้านะคะ ขึ้นมาพันห้าเนาะ ขึ้นมาอันดับพันห้านะ อ่า เรามาต่อต่อ ต่อสู้ต่อเลยนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะ ก็ขออภัยด้วย ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ก็อยากให้ทุกคนเห็นเนาะ มาสี่ครั้งเลยนะ เหลืออีกสี่ครั้งเรามาต่อสู้รวมๆเลย อ่า ตรงนี้ ranking เขาเจ็ดร้อยนะคะ ตีเจ็ดร้อยก่อนก็ได้มา ปึ๊บ อันดับเขาเจ็ดร้อยนะคะ ของเราประมาณ อ่า พันกว่านะเมื่อกี้ เราน่าจะได้อยู่นะปึ๊บ เรียบร้อย นี่เขาทีมสองแล้วของเขาทีมหนึ่งยังไม่ลดเลยเนี่ย พลังเลือดนะคะ ปึ๊บ อื้อหือ ลูกไฟ โคตรเท่ โคตรเท่แต่ไม่แรงพอนะ ป๊าบ ฮัตซัมเดียง ตีอีกเรียบร้อยเลยนะ อ่า เราเหลืออีกสามครั้งนะคะ ในการต่อสู้นะฮะ นี่จากพันห้ามาเจ็ดร้อยกว่านะ อ่า เรามาตีห้าร้อยตรงนี้ก็ได้นะ นี่มันพลังเยอะไปอ่ะ สี่ สี่แสนกว่าอยู่พันเจ็ด อันดับพันเจ็ด ห้าร้อยตรงนี้ก็ได้มา ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ก็ลองเล่นกันได้นะคะ ถ้ามันยังไม่เปิด ถ้าสมมติมันขึ้นรูปกุญแจล็อกไว้เนี่ย ก็แสดงว่าเลเวลมันไม่ถึงนะ ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าโหมดข้ามเซิร์ฟตรงนี้มันจะ อ่า ต่อสู้ข้ามเซิร์ฟอารีนาตรงนี้เนาะ มันจะเปิด ในตอนเลเวลไหนนะคะ จำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็ถ้าใครเลเวลถึง มันก็จะเปิดให้เราเล่นนะ ก็มาต่อสู้กันแล้วก็ได้ของรางวัลเยอะแยะมากนะ นี่ทีมสองนะคะ เราถูกกับทีมสอง แต่ของเราเป็นทีมหนึ่งอยู่นะ ถือว่าโหดอยู่ โหดอยู่แต่เจอทีมแบบอันนี้นะ พลังต่ำกว่าเรานะ ถ้าพลังสูงกว่าเราเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ปึ๊บ อื้อหือ ยังกับถุงตด <laughs> ตัวนี้ยังกับถุงตด เจอฮัสซัมไป อันตีปึ๊บ เรียบร้อย มีแอกรอน อันติมาปึ๊บ กรอบมาแล้วฮะ น้ำแข็ง ชึบ นี่ติดแช่แข็งหนึ่ง ตากะแตนไป เรียบร้อย เหลืออีกตัวเดียว ชึบ เรียบร้อยนะทุกคนนะ มา จากอันดับเท่าไหร่ เจ็ดร้อยนะคะ มาอยู่อันดับบอลสาม ห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะคะ มาดูกันว่าเราจะสู้คนอื่นไหวอีกไหม เฮ้ย ห้าสิบแปด ขึ้นมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย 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 แบบนี้ต้องลองนะทุกคน อันดับแบบ ห้าสิบแปด นะ เดี๋ยวถ้าเราตีปุ๊บเนี่ย รับรองว่าไม่เกินชั่วโมงหนึ่งมีคนตีกลับแน่นอนนะ เพราะเราอยู่อันดับแบบพลังน้อยมาก แล้วก็มาตีอันดับ ห้าสิบแปด นะ เฮ้ย จะไหวไหมเนี่ย ดูได้ไหม เฮ้ย น่าไหวอยู่ นี่นี่ น่าจะไหว น่านะ น่าจะไหวมา เรามาลองกันดีกว่าทุกคน มาลองอะไรที่สนุกสนุกกันนะ น่าจะไหวอยู่นะ ทีแรกจะเอาสามครั้งนะ เพราะกลัวคลิปนานก็ มา อันนี้น่าลองอ่ะ อันดับ ห้าสิบแปด เราจะได้แบบของรางวัลเยอะๆด้วยนะ ยิ่งเราไต่ขึ้นระดับสูงๆเนาะ มามาลุ้นกันนะ ทีมหนึ่งไม่น่าจะพลาด เราน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวรอฮัสซัมอันตีก็จะเรียบร้อยแอคกรอนอันตีมาก็เพิ่มเกราะอีก นี่เรียบร้อยไปหนึ่ง เจอฮัสซัมอันตีไปเฟิบเรียบร้อยฮะ เจิบเรียบร้อยเกลาดอสก็เรียบร้อยอ่ะ นี่เหลืออีกสองตัว คาแม็กอันตี ปึ๊บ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  เอาแล้ว นี่ ตีไปฮะ ปึ๊บ เรียบร้อยทุกคนเหลืออีกทีมที่สองนะ เฮ้ยทีมที่สองทำไมตีง่ายอ่ะ ตีง่ายมากเนี่ย ถ้าคลิปนะนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้นานไปก็ขออภัยนะทุกคนนะ อยากให้ทุกคนแบบเออเห็นแบบเต็มๆการต่อสู้อะไรอย่างนี้นะ ฟืบนี่เหลืออีกตัวเดียวน่าจะเรียบร้อยละนี่ ห้าสิบแปดอ่ะทุกคน นี่ อันตี ชึบนะหายฮะสองแสนกว่าโอ้โห นี่ห้าร้อยมาห้า ห้าสิบแปด อีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงรับรองว่ามีคนตีกลับแน่นอนนะ <laughs> นี่ของรางวัลโคตรเยอะเลย นี่นะฮะ ปึ๊บ นี่ของอัพหินอัพรูนนะคะแล้วก็หินอัพอา อาวุธแล้วก็มีทองให้ด้วย อันนี้จะเป็นเหรียญอารีนานะคะนี่ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเราอยู่อันดับห้าสิบแปดแล้วฮะนี่เห็นไหม นี่ขึ้นโชว์ตรงนี้นะห้าสิบแปดนะคะ ก็ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอย่างที่บอกนะน่าจะมีคนตีกลับแน่นอนนะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะในโหมดของ Cross Server Arena นะคะถ้าใครเลเวลถึงเนี่ยไปลองเล่นกันได้ก็สนุกดีนะคะก็ได้รับของรางวัลเยอะแยะมากมายเนาะก็ค่อยๆไต่อันดับไปนะคะถ้าโดนตีกลับก็ เรามาดูก็ตีคืนอีกนะคะก็ลงได้ห้าครั้งต่อหนึ่งวันนั่นเองเนาะก็ไปลองเล่นกันได้นะคะสำหรับใครที่เลเวลถึงนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันเยอะๆนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ